สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ไก่กะมาฮอดจอดถึง พาพี่น้องมาเบิ่งนาครับ ออกมาเล่นนา บรรยากาศทุ่งนานะครับ ออกมานา อาจิชวนนั่นลูกชายกับลูกสาว น้องมะนาวกับน้องเอิญกับไอ้โต ออกมาเล่นนำก็บ่ได้มา ให้เพิ่นนอนพักผ่อน เห็นเพิ่นนอนก็เลยบ่อยากรบกวน ก็เลยออกมาผู้เดียว นี่ พ่อสวัสดีครับ
ครับ
กำลัง อันนี้พี่น้อง
ย่ำหญ้า
เกี่ยวหญ้ามาแล้วก็มาให้ หน้านี่หน้าฝนบ่มีหม่องเลี้ยงเนาะพ่อ บ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิดแล้ว ลำบากแน่
เกี่ยว
เกี่ยวอย่างเดียว
เดี๋ยวมันยาวก็มันย่ำ จึงบ่ยืนขี้
ไคแน่เนี่ย มีหญ้า มีหม่องเกี่ยวนี่ไคแล้ว มีหม่องเกี่ยวนี่ตกไกล
ว่าถ้าลูกโทรมา ก็บอกกัน คือปุ๋ยยูเรียมาจากร้อยเงินนั่นเด้อสนอก
บ่เห็นแม่ บ่เห็นแม่ระหว่างใดเลย
แสดงว่าบ่ได้โทรมาแม่นบ่
จั่งไปซื้อเอาก็ได้ เอามาหยังใส่หยัง ใส่ปุ๋ยติ เออ เอาปุ๋ยอัน เอามาใส่อัน หญ้าติ ใส่หญ้ามันกินอยู่ติพ่อ คันฝนตกล้างออกมันบ่
แบบมันก็งามไว้เด้อ เขาเคียงเขาใส่สองรอบเลย
ก็งามไว้หั่นล่ะ พูดถึงว่างัวมันกินอยู่ดอก มันได้กินปุ๋ย มันได้กินอยู่ มันกินอยู่ติซั่นดอก
เออ มันกินเนาะ กินอยู่ มันเฮาบ่ได้ใส่หลาย ใส่พอเป็นกระจาย พอบ่ได้ทุ่ม บ่ได้ใส่ผัก ใส่หลายมันก็คายขี้แล้ว
หัวอาหารยังหลายบ่ล่ะ ใส่เบิดไป
เฮ้ย หัวอาหารตวงก็เปิดได้ 3-4 มื้อนี่แหละ
ถุงใหม่อ่ะ
แม่น
ล้างหญ้าเอาให้งัวกินเนาะพี่น้อง อยู่ไกลก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เป็นคนแบบ คนบ้านๆ มักแบบอยู่แบบชาวบ้าน มักแบบท้องไร่ทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้แหมครับพี่น้อง มักจั่งซี้ มักอยู่นำไร่นำนา งัวก็นี่ก็น้ำพักน้ำแรงเลยพี่น้อง ซื้อมาไว้ให้พ่อลาวเบิ่งลาวแยงให้ ออกแม่แพร่ลูกไป เรื่อยก็ขายไปเรื่อยแหละเนาะพี่น้องเนาะ จ่งไว้สองสามตัว พอได้เลี้ยงเป็นหมู่อยู่ไร่อยู่นา เบิ่งผักขะจอกกันถืกฝนแหมพี่น้อง น้ำมัน แต่กี้บ่มี บ่ค่อยมี มันบ่มีน้ำเด้เนาะ บางแล้งบางหนึ่งมันฝนเริ่มตกก็เริ่มนะ มีน้ำ บัดนี้ผักขะจองถืกน้ำก็ยืดน้ำกำลังสิงาม สิล่ะ ปลูกผักปลูกมีปลูก อันละนิดละหน่อยพอได้อยู่ได้กิน ให้ว่ามีครบเบิดซุอย่างซี้แหมครับพี่น้อง นี่ ไก่ก็บ่เลี้ยงหลาย สี่ห้าตัว นี่ก็ออกแม่แพร่ลูกก็หลายคือเก่า พอได้อยู่ เบิ่งกระท่อมลาว เป็นหม่องนอนแล้วบัดนี้ กระท่อมเพิ่นซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะได้เบิ่งคลิปก่อนๆ หน้านี้ที่พี่น้อง ที่ไก่ลงไปพี่น้องอาจจะได้เบิ่ง บัดนี้ลาวมาเฮ็ดเป็นหม่องนอนแล้วบัดนี้ ฝนตกมันบ่รั่วใส่ตินี่ อยู่จั่งซี้แล้วครับ บ้านก็ได้ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ทุกๆ คนอยู่ทั้งเมืองนอก เห็นบรรยากาศสิก็สิคิดฮอดบ้านเฮาเด้ครับ ไก่ว่า ตั้งแต่ไก่อยู่ <laughs> บ้านอยู่เมืองไทยเฮาแท้ๆ อยู่ ก็ยังคิดฮอดบรรยากาศ ไปร้องไปลำสิก็คิดฮอด ไปเห็นบ้านอื่น เห็นไฮ่เห็นนาก็คิดฮอดแล้ว อยากเมือบ้านกลับบ้าน ย้อนว่าเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็หาอยู่หากิน หาเงินหาทอง หาเก็บหากำไปซั้นละครับพี่น้อง เอิ้นงัวน้อย น้องมะลิ มาหาเล็มกินหญ้า เพิ่นหิวแล้วซั้นแล้ว เพิ่นตาซังบ่พี่น้อง อันนี้ออกลูนเด้นี่พี่น้อง ออกลูนเด้ อีตัวพุ้นออกก่อนเนี่ย ตัวนี้ออกก่อน แต่ว่านี่เป็นสาวจนเทินแล้ว ใหญ่กว่าอ้ายแล้ว ใหญ่กว่าเอื้อยแล้ว เป็นตาซังแล้วพุ้นล่ะ เลี้ยงอันใดก็ฮักอันนั้นพี่น้องเอ้ย คันได้เลี้ยง คันได้เบิ่งได้แยงแล้ว มีอันใดก็ฮักอันนั้น ได้เลี้ยงแล้วก็ฮัก บ่อยากขายเด้ แต่ว่าคันจำเป็นก็คือว่าแหละเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศก็ยังว่าไคเด้ ยังมีหญ้าพอได้เกี่ยวได้หยังให้กินอยู่นะครับ แต่ว่าคาเดียวเด้พี่น้องเนี่ย คันโซสิเกี่ยวนี่ คาเดียวเด้ครับนี่ หญ้าที่พี่น้องเห็นนี่ คาเดียว บ่ได้พออาทิตย์ซ้ำนี่ เบิด กินหลายเด้ครับ งัวกินหลาย มะลิ มะลิคนงาม มะลิสาวงาม ตอนแรกมานะว่าสิออกมานำเด้พี่น้อง กำลังสิออกมาหลิ้นนำงัวน้อย มาเลี้ยงงัวเพิ่นว่า มื้อนี้เข้าไปว่าสิปลุกแล้วเห็นนอนจ่องหง่องอยู่ เป็นตาลิโตน ได้เพิ่นนอนพักผ่อน ตื่นยามใดจั่งว่ากัน หากินข้าวกินน้ำ ถ่ายบรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา พี่น้องได้เบิ่ง ก็สิมัด งัวไก่นี่กินเป็นเวลาเด้พี่น้อง ยามเที่ยงนี่ต้องเข้ามานอนเว็น ยามเที่ยงนี่พ่อต้องเอางัวเข้ามานอนเว็น ยามเที่ยงต้องนอนเว็น แล้วก็ประมาณบ่ายนี่แหละครับ 3 โมง 4 โมง ก็สิเอาปล่อยหาเลี้ยงเด้ คันเป็นเวลาปกติ แต่ช่วงนี้สิเป็น มันบ่มีหญ้า บ่มีหม่องเลี้ยงแหมครับ ต้องเกี่ยวหญ้า ต้องเกี่ยวหญ้า บัดนี้ก็สิปล่อย ก็สิเอาเข้าคอกประมาณ 4 โมงกว่า 5 โมง แล้วเอาไปกินหญ้าที่พ่อลาวไปเกี่ยว นี่ แม่เพิ่น แม่น้องมะลิ จ่อยอยู่พี่น้อง เพราะว่าลูกก็ฮีดนมนำแหน่ ลูกฮีดนมนำแหน่ แล้วบัดนี้ก็หญ้าก็บ่ค่อยมีปานใด แต่ว่าไก่ก็ซื้อหัวอาหารมาอยู่ดอก หรือโตนซาด ให้เพิ่นบำรุงลูกเพิ่นนำ บำรุงเจ้าของนำ น้องมะลิ อันนี้น้องธันวานี่ ธันวา ธันวา ธันวาใหญ่แล้ว อันนี้แม่ธันวา แม่น้องธันวา หิวแล้วติ หึ เดี๋ยวพ่อกำลังเอาหญ้าใส่รางให้ รอสักครู่ ฮอดเวลาแล้วเด้เพิ่น ฮอดเวลากินเพิ่นน่ะพี่น้อง นี่ก็สิอ้วนแน่ ทับแล้วมั้งนี่เบิ่งทรง สิทับแล้วล่ะ มีลูกอีกแล้วล่ะเบิ่งทรงครับ ฟ้าใส นี่ฟ้าใส ตัวแรกนั่นพุ่นน้ำหวานเนาะพี่น้อง พุ่น อันแม่เนี่ยน้ำหวาน น้ำหวาน แล้วก็อันนี้ก็ธันวา แล้วก็นี่ก็ฟ้าใส พี่น้องเนาะ นี่ไก่ก็สิ นี่ล่ะ จักหน่อยก็สิเอาเข้าคอกเอาไปกินหญ้าแล้ว นี่ก็เป็นหญ้าที่พ่อลาวปลูกไว้ข้างคลองนี่แหละครับ นี่ พอได้เกี่ยว พอได้อันนี้ตื่มกันไป บรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไสก็บ่คือบ้านเจ้าของครับ สุขใดเล่าจะเท่าบ้านตัวเอง คือพี่น้องว่า คือเพิ่นว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขอยู่ไสก็บ่คือบ้านเจ้าของ สิทุกข์สิยากกะบ้านเจ้าของนะครับ เอาจั่งซั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เดี๋ยวไก่เอางัวเข้าไปกินหญ้าก่อน เอางัวเข้าคอกไปกินหญ้าก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหวังว่าพี่น้องคงจะถูกใจคลิป หรือว่าให้กำลังใจไก่ กดไลค์กดแชร์ให้ไก่แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ไผยังทันกดติดตาม ฝากกดติดตามไก่นำแน่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไก่ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ